It's 1 a.m. and I ain't tired. I can stand right here and talk all night if you want. I ain't got no place to be, no one's waiting for me. I won't lie, I'm into you. Got like a million ideas what we could do. 'Cause I'm
สวัสดีค่ะ beejapanbb ค่ะ เรากำลังไป Ikea กันค่ะ ขับรถมาจากบ้านประมาณ 40 กิโลนะคะ แต่ใช้เวลาเนี่ยเกือบ 2 ชั่วโมงเลยค่ะ
in love, I go crazy.
กว่าจะได้ที่จอดรถนะคะ ขึ้นมาจนถึงชั้น 4 แทบไม่ได้ เกือบตกใจว่าเอ้ยต้องกลับบ้านปะเนี่ย ไม่มีที่จอด คือคนเยอะมากๆเลยค่ะ ตอนขับรถเข้ามาเนี่ยนะคะ ก็มีแต่รถที่แบบจะมาที่ Ikea เนี่ยค่ะ
What you wanna do now? What's to be afraid of when we're young, stupid, and in love? When you talk, listen close. There's just something about your voice.
เรโอะเขาว่าเราไม่ได้มาที่ Ikea นานแล้วค่ะ ก็เลยแบบว่าวันนี้พาไปหน่อยอยากไปเดินดู
What you wanna do now? Should we head back to my place? When you give me that smile, I think my heart's turning up the pace. I don't care about what we do if I get to be with you. What you wanna do now? What's to be afraid of when we're young, stupid?
สวิตช์แล้วก็แบบว่ากดแล้วมันจะไฟเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆค่ะ ที่เรโอะกด ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ จะมีร้าน Ikea อยู่หลายสาขาเหมือนกันค่ะ ทั่วประเทศนี่มีประมาณ 12-13 สาขาเลยนะคะ ช่วงตอนที่ทำบ้านใหม่ๆค่ะ เราก็จะมาเดินที่นี่กันบ่อยเหมือนกันนะคะ ก็คือมาดูว่าแบบเขาจัดบ้านยังไง เขามีวางอะไรยังไงบ้างค่ะ ดูเป็นไอเดีย
What you wanna do now? Should we head back to my place? When you give me that smile, I think my heart's turning up the pace.
ลีนะกับลิคุต้องอยากได้เซตนี้ แต่ว่าไม่ซื้อให้นะคะ เพราะว่ามันมีที่วางค่ะ มันใหญ่ เออ อันเนี้ยน่ารักอะถูกด้วยอะเอาอันนึงแล้วกันเนาะเอ้ยเอ้ยดีดีดีโอเค หยิบมาเลยลูกอันหนึ่งสีอะไร ราคาเนี้ยถูกมากประมาณ130 บาทค่ะ เอาสองอันเลยไปห้องนีนาด้วยอันหนึ่งค่ะ อันเนี้ยเขาว่าของที่อยู่ในห้องเนี้ยค่ะ รวมแล้วไม่ถึงประมาณ10,000 บาท
You got like a million ideas what we could do, 'cause I'm not gonna let you slip away. I won't waste this. There's something about the way.
บาร์บีคิวอันนี้มันก็ใหญ่ไปปะ ใหญ่นะลูก เครื่องมันใหญ่ไม่มีที่วางอี
Back to my place. When you give me that smile, I think my heart's turning up the pace. I don't care about what we do if I get to.
โต๊ะอันเนี้ยค่ะแบบว่าขนาดใหญ่มาก ขนาดแบบที่เราชอบเลยอะ ราคาก็ประมาณ 20,000 กว่าบาท
When you talk, I listen close. There's just something about your voice. I think that every word you say to me is like poetry. I just want you for my own. It's really
คือจริงๆก็อยากมีมุมต้นไม้แบบนี้ในบ้านนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเรามีแมวนะคะ มันไม่น่าจะรอดค่ะ
When you give me that smile, I think my heart's turning up the pace. I don't care about what we do if I get to be with you. What you wanna do now? What's to be afraid of when we're young, stupid, and in love?
คือบ้านเราเนี่ยค่ะชอบดูโซฟากันนะคะ แต่ปัญหาคือโซฟาเนี่ย ไม่ว่าเราจะซื้อแบบไหนก็ตามอะค่ะ มันจะมีปัญหากับแมวค่ะ คุยรูปแมว อยากได้ขึ้นมาทันที แต่คิดแล้วว่า ขนแมวติดแน่นอนค่ะ เร็วก็แบบอยากได้โซฟา แต่ไม่ได้ค่ะ มันแบบโซฟาบ้านเราจำกัดมากเพราะว่ามีแมว
What you wanna do now? Should we head back to my place? When you give me that smile, I think my heart's turning up the pace. I don't care about what we do if I get to be with
ราคาของที่ Ikea นะคะ มันจะแบบถูกกว่าร้านเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาแบบจัดไฟจัดอะไรสวยนะคะ มันก็เลยดูดีเนาะ ไม่ใช่ลูกมะมาอยากได้อันเนี้ยมะมาอยากได้อันที่เขาเป็นที่แขวนอ่ะ มันมีขายไหมอะลูก ที่แขวนอันนี้ ถ้าโซฟาแบบเนี้ยได้ลูก แมวไม่เป็นไร หนูก็รู้ว่าอันนี้ไม่มีทางได้เลย รับรองว่าวางแป๊บเดียวปุ๊บแมวฉี่ทันที
No one's waiting for me. I won't lie, I'm into you. Got like a million ideas what we could do, 'cause I'm not gonna let you slip away. I won't waste this. There's something about the way you fix your eyes on me. I can't help myself.
เซ็ตครัวเซตนี้ประมาณ 150,000 บาทค่ะ คือเด็กอะค่ะเขาอยากมาที่นี่เขาเหมือนก็ได้เล่นนะคะไม่ใช่อะไร
What you wanna do now? What's to be afraid of when we're young, stupid, and in love?
อยากได้นี้เหรอ รออันเก่าพังก่อนนะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะลูก ก็โอเคนะ ประมาณ 50,000 บาท อันนี้ไม่เป็นไรเป็นหนังแต่ไม่รู้หนังแท้หรือเปล่า อะไรลูก เลโหจะเอาไปทำอะไร โอ้ย หนูจะเอาไปทำไมอะครับ หนูอยากได้ต้นไม้ปลอมอันนี้ทำไมอะ มีมาม่าอยากได้หมอนอันเนี้ยลูก น่ารักดี คือของที่เนี่ยค่ะเขาจะเป็นแบบว่าให้เราซื้อไปแล้วไปประกอบเองใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าประกอบไม่ได้ก็มีแบบมีค่าจ้างให้ประกอบให้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งป๊าป่าเขาไม่ชอบค่ะ เขา ชอบแบบเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ญี่ปุ่นที่แบบประกอบมาแล้วยกไปส่งที่บ้านเลยมากกว่าค่ะ เดินไปเดินมารู้สึกที่วางอันเนี้ยดูดีค่ะ ที่วาง iPad
It's 1 a.m. and I ain't tired. I can stand right here.
มาม่ามาเห็นแมวอีกแล้ว อุ้ยน่ารักอ่ะลินะตัวอะไรอ่ะ เขาขายหนังสือด้วยเหรอลูก
これ何？
What you wanna do now? Should we head back to my place? When you give me that smile, think my heart's turning up the pace. I don't care about what we do if I get to be with you. What you wanna do now? What's to be
คือจริงๆเราเน้นมาซื้อตุ๊กตาค่ะ ให้ซื้อได้คนละตัว
ママ、これ欲しい。
ทุกคนทำไมทุกคนต้องมาอยากได้งูอ่ะลูก ไม่ดีกว่าแบบว่า
あったかいママ雪の時にこうやってやるんだって。
ลีนะมันไม่ใช่ของที่หนูจะซื้อ อุ๊ยชอบหมอนอันเนี้ย มันบอกว่าหมอนน่ารักลูกหมอน เออตัวนี้น่ารักดีค่ะ น่ารักน่ารัก ตัวเดียวนี่นะตัวเดียวเลือกเอาตัวไหนตัวหนึ่งค่ะลูก ตัวเดียวค่ะ
見て見て。
เอาบ้านด้วยหรือเปล่าล่ะ เอาบ้านด้วยหรือเปล่าล่ะเลโอ เออเลโอบ้านเหรอ เลโอว่าอยากได้อันเนี้ยค่ะ เอาแบบไปไว้เล่นในห้องเลโอ เพราะว่าถ้าเกิดเอาไว้ข้างนอกอ่ะแมวจะมาฉี่ เพราะแมวเป็นอะไรไม่รู้ชอบฉี่ใส่แบบนี้มาก
There's something about the way you fix your eyes on me. I can't help myself, fall in love, I go crazy. What you wanna do now? Should we head back to my place?
ด้วยหลักการที่เขาแบบออกแบบทางเดินกำหนดให้เราว่าต้องเดินไปทางนี้ทางนี้เหมือนเดินอยู่ในเขาวงกตทำให้มาที่นี่ทีนึงนะคะ ต้องใช้เวลาเดินนานมาก คือต้องแบบเดินให้ทั่วมองเห็นสินค้าเขาทุกสิ่ง อยากได้ทุกสิ่งว่างั้นค่ะ เอออันนี้เป็นแบบผ้าขนหนูน่ารักดีนะคะเนี่ย ถ้าแบบมีเวลาน้อยหรือว่าแบบอยากจะได้ของชิ้นนี้โดยเฉพาะแล้วมา Ikea แล้วมาหาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแบบรู้สึกว่ามันเสียเวลาเดินเหมือนกันนะคะ
1 a.m. and I ain't tired. I can stand right here and talk all night if you want. I ain't got no place to be, no one's waiting for me. I won't lie, I'm into you. Got like a million ideas, but we
電気押していいの？
มันทำไม่ได้มันลูกมันเป็นบลูทูธเป็นลำโพงค่ะ
Fix your eyes on me. I can't help myself, fall in love, I go crazy. What you wanna do now? Should we head back to my place? When you give me that smile, think my heart.
Turned up the pace. I don't care what we do if I get to be
เดี๋ยวไปจ่ายเงินละค่ะ สรุปได้แต่ของเล็กๆน้อยๆของเล่นเด็กนะคะ ซื้อขนมก่อนลูก ช็อกโกแลต
There's just something about your voice. I think that every word you say to me is like poetry. I just want you for my own. It's really easy to tell that you're the best girl I've ever known. I'm not gonna waste this. What you wanna do now? Should we head back to my place? When you give me that smile,
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จ้าเน
If I get to be with you. What you wanna do now? What's to be afraid of when we're young, stupid, and in love?